สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเกม Minecraft เกม เดเกมดี ใช่ Minecraft เวอร์ชัน 1.17 เรามาไปจนภัยในโลกกว้างกันดีกว่า ผจญภัยในโลกกว้าง มันยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมเลย มา ในโหมดว่างเปล่ากว้างขวาง มาป่วน Minecraft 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 มันจะพูดอะไรเนาะวะดู เลเด มาแล้ว ว้าวว้าวว้าวนานจังนานจริงๆเอาก่อนไม่ก่อนเอามาแล้ว กำลังล็อกอินอยู่ Let's go Winter แล้ว ไม่ต้องห่วง Time เวลา ดู ดีไป พระเจ้าโอ้โหพระเจ้านี่คืออะไรอ่ะโอ้พระเจ้าโอ้ my เจ้า โอ้ my god โอ้ my god ใครอยากไปดู Wither บ้างครับ กรงขัง Wither ล้อมด้วย bedrock ความคุ้มกัน 0% God man bedrock โอ้ Wither มันร้องเลยนะว่าตบปากเลย เฮ้ย Wither น่ารังเกียจเอ้ย ยังไง bedrock ไข่พวกนี้เอาออกก่อน จึ๊บ บอกเลยโซนนี้เป็นโซนที่โคตรอันตราย โอ้สวัสดีครับคุณ Wither หายไปไหนวะ ต้องไปข้างบน ขออนุญาตทุบอันนี้ก่อนละกัน เปี้ยมาแล้ว นะครับตัว Wither แกคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหม แต่ฉันจะมาปรับปรุงกรงแกน่ะ ไม่ว่าอะไรหรอกนะ ปรับปรุง กรงกันดีกว่านะ วินเทอร์ วินเทอร์มาปรับปรุงกรงกันดีกว่า จึ๊บ ตรงไหนเป็นดินปรับปรุงให้หมด ปรับปรุง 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 ปรับปรุงกรงกันดีกว่าเนาะวิเทอร์เนาะ ลาวาเอ้ย วินเทอร์หัวร้อนเห็นไหมเนี่ย วินเทอร์ โอ้มืดมากเลยวินเทอร์อยู่ได้ยังไงวะ ขอเพิ่มไฟให้แล้วกันนะวินเทอร์ ไม่ต้องร้องแล้วนะ วินเทอร์ ไฟอยู่ไหน ไฟอยู่ไหน ไม่เอาทอดดีกว่า ทอด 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 เอาแบบปกติแบบนี้ดี ได้เลย ดีมากเลยคุณเธอเนาะ คิดว่าแบบปกติดีกว่า สว่างกว่าเยอะ กระเดียวเป็นสองพี่น้องใครโกงโกง ลาลาลา ไม่ต้องกลัวมันฮะ มันไม่กัดหัวคุณหรอก ปรับปรุง กรงนี่ แค่นี้แกกรงน่าจะคุกไม่ได้ มันมีประวัติโชคโชน ในเรื่องการแหกคุกมาก อยู่อย่างสุขีสีฉวัง ไม่อยากอยู่ อยากไปอยู่ข้างนอก สวย ตรงไหนจุดบกพร่อง แก้ไขให้หมด จุดบกพร่องแก้ไข มีแค่กรงตรงนั้นที่ส่องมันมาได้ ใช่ มีแค่กรงตรงนั้น ที่แสงไฟส่องถึง มันมีแค่กรงตรงนั้นแหละทุกคนนะเข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหมว่ามีแค่กรงตรงนั้น เท่านั้นนะครับที่มันสามารถมองมันได้ เคส สิไงวินเทอร์ ตอนนี้ผมมีเหยื่อด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องปิดกรงอย่างมิดชิด ต้องล้อมด้วย bedrock เท่านั้น มันต้องล้อมด้วย bedrock เท่านั้น โอ้ยร้องอะไรวะ เงียบดิ วินเทอร์ ไม่มีจุดบกพร่องแล้วใช่ไหมวินเทอร์ดูให้หน่อยดิ นี่ไงจุดบกพร่อง ตึบได้แล้ว หน่อยสิ ก่อนอื่นนะครับ เดท เดท ทะลุไม่ได้ ชาวบ้านโคตรฉลาด น่าจะไม่มีอะไรทำมันได้แล้วล่ะดู เบดล็อก เขาติดไฟตรงนั้นด้วยนะ ไง วินเทอร์ มาทัวร์เว้ยวินเทอร์น้อย อาหาร อาหาร กินมันเลยลูกวินเทอร์กินมัน ดีมากวินเทอร์ ขึ้นไม่ได้ปะ โอ้ยเวรกรรมตามสนอง ขึ้นได้ละ ปึ๊บ สลับ พงหญ้า ปรับปรุงกรม Wither ครั้งนี้คงน่าจะไม่ต้องปรับปรุงอะไรอีกแล้ว มา ชึบนี่ คือสิ่ง ที่ทุกคนต้องเรียกว่าข้าพเจ้าที่ต้องทำทุกอย่าง ไง snowman อยู่ตรงนั้น ง่ะ อย่าไปสนใจมันเลยใครอยากไปหามังกรบางอยู่นู่นนะ น่ะเห็นไหม น่ะ ดูเป็นแค่ตรงนู้นเอง Go enemy จึกลงมาแล้วจ้า ปั๊บ ตอนนี้ยังไม่พร้อม อะไรวะอ๋อเบดล็อก ปึ๊บ ก็สงสัยใช่ไหมล่ะบ้านผมอยู่ไหน นะ พาไปดู ปึ๊บ ขึ้นเป็นพระเจ้า ฉันคือพระเจ้าแล้วฉันก็จะมาหาแก ไหนวะ ปิ้วแปะสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆ Wither เลยเนี่ยไม่กลัว ไงชาวบ้าน ไหนวะ โป๊ะ ทอส นี่ บ้านแค่ลวงตา ป่ะทุกคน งานกูเลม อันนี้แค่บ้านชั้นรองอันนี้ห้องใต้ดิน มีผึ้งด้วย ปั๊มผึ้งสมุนนีดีเตอร์ ชุบหมูอยู่ตรงนั้น อิวปวด บอกเลยอันนี้เขาวงกตเลยนะเนี่ย เขาวงกตชั้นยอดทักทายโกเลมหน่อย อาโลโกเลมอาโล โกเลมอาอยู่ มองหน้าลูกมองหน้าเรื่องลูกมองหน้าเรื่องลูก นี่ดีกว่า ชึบมาแล้วจ้ะ วนไปวนมาอยู่ได้ ไม่ต่างอะไรกับเขาวงกต สร้างเขาวงกตหรือว่าเนี่ย หรือว่าเราจะสร้างวินเทอร์อยู่ที่นี่ดี วินเทอร์อยากได้เพื่อนเปล่า ไง snowman โอ้ ที่นี่ดูมืดๆเนาะ แปะ ได้แล้ว
ตรวจข้างในใคร
snowman น้อย
ผมก็โอ๊ะ
ได้แล้ว snowman น้อยท่านผู้ชมครับ
เอาใส่นะ
ทอสนี้ มันใช้ดีมาก ทอสนี้มันใช้ดีมากเลยนะครับ
ออกไหมอันนั้น
เอาไปจ้ะเดี๋ยว
เขาอ่านไม่แล้ว
snowman 2ตัวเลย
รัฐบาลแม่ออก
snowman 2ตัวใช่ครับมันมี snowman 2ตัว
วาน
มันมี snowman 2ตัวนะครับเนี่ยดู
แม่มันนู่นแหละเป็นปิ้น
นี่ นี่คือจุดทิ้งขยะ มันคือจุดทิ้งขยะ แล้วเราก็จะได้เห็นโลกอันสวยงาม ที่แทนกระจก เราเหมือนสร้างใต้มันเลย ไม่ใช่ครับ ไอ้โกเลม ฮัลโหล ไปแหละ คุณจำทางออกได้ไหมครับ
ไอ้นี่มันพูดถูกของมันนะมันบอกจับแม่น้ำหนึ่งจับก็ 771ว่ะ
ปึ๊บ ตึ๊บได้แล้วนะครับ
เออเลขทะเบียนรถนางด้วยไง
ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ได้แล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ยทะเบียนรถแม่น้ำหนึ่งเนาะ